วันนี้เรามาลองถามช่างแดงกันหน่อยว่า ทำไมถึงเปลี่ยนยังก่อนเราเปลี่ยนรถยังก่อน เราเปลี่ยนรถคันนั้นขายจะไป
ได้
คัน ก่อนยี่ห้อยังก่อน ของสร้างเรา สีมะเรียนสีชมพูบ่คือสียัง
สีเหลือง
สีเหลืองบ่เออสีเหลืองสีเหลืองยี่ห้อยังคันนั้น
ล็อกกี้195
ล็อกกี้195บ้านนี้เรามาออกยังก่อนฮิโนโอน ฮิโน่นี่เนาะคันนั้นมันบ่รถเราบ่คันนั้น
อันนี้ โอ้คันเก่าเพิ่นเดก้า
รถเจ้า เดก้า ของเจ้าสีเหลืองน่ะยังก่อน
ฮะ
แม่นของเจ้าบ่สีเหลืองคันก่อน
บ่แม่นอีกคันหนึง
อีกคันหนึ่ง
เดก้าแม่น
อันนี้แม่นยังกันอันนี้
นี่เมกา
เดก้า
ฮิโน่
ฮิโน่เดก้า ฮิโน่แรงเท่าไหร่กันนั้น
210
210อ๋อ วันนี้เรามา สัมภาษณ์นะครับ สอบถามว่าทำไมเขาถึงเปลี่ยนจาก ยังก่อนเปลี่ยนจากยังก่อนเดก้า เปลี่ยนจากอีซูซุ มาเป็นฮิโน่นะครับ เรามาสัมภาษณ์ช่างแดงกันเลยเนาะพี่น้องก่อนที่จะ ซื้อรถดั้มนะ ต้องมีความรู้หน่อยนะถ้าพี่น้องไม่มีความรู้มัน จะทำงานไม่ได้นะครับ อันนี้รถแมคโครเรานี่มันกี่แรงนี่ ช่างรถแมคโครเรานี่กี่แรงนี่ตัวนี้นี่
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
ถามช่างแดงดู
ถามช่างแดงถามช่างแดงดู ช่าง อันนี้แมคโครเรานี่มันกี่แรงนี่
115ว่าจะ120
120 120 120แรง ถามช่างกันหน่อยว่าทำไมเขาถึงเปลี่ยน คันเก่าเป็นอย่างคันเก่ารถดำนะ คันเก่ารถดำเป็นอย่างคือเปลี่ยนเกาะ
ไม่เป็นยังขายซื้อ
ขายซื้อ ขายเอากำไรมาซื้อคันนี้
ขายเอาทำไมซื้อ
ขายเอากำไรซื้อขายเอาคันใหม่ซื้อ
ไม่ได้ไล่สดแต่ว่า
คันนี้นี่ออกใหม่ปะออกใหม่เลย ออกใหม่เลยมันมีดั้มมาปะ มีดั้มมาไหมดั้มมีมาไหม
ไม่มีมาแต่รักกันสิ
มาแต่หัวลากกับกันสิเอาแล้วดั้มทำไมมันสีเดียวกันเรามาแต่งเอายังไงนี่ เรามาแต่งเอายังไงดั้มเลยมันถึงเป็นสีเดียวกันได้นี่ เรามาซื้อมาใส่ติดตัวดั้มข้างหลังมันน่ะ
ซื้อเหล็กมาทำ
ซื้อเหล็กมาทำ ซื้อรถมาเท่าไหร่นะซื้อรถมาหัวลากกับตัวกันซีใหม่เลยนี่
40 46
460,000 460,000แล้วมาทำไอ้ดั้มรวมเข้าไปแล้วมันเป็นเท่าไหร่นะ
เอาเข้ามัน 150,000
ประมาณ150,000เป็นรถ
ยังไม่รวมทำสีเลย
ยังไม่รวมทำสี ทำสีเราก็ทำเองที่นี่ อู่เราทำเอง
มีอู่ทำอยู่
มีอู่ทำให้อยู่ อู่เราอยู่ที่สุรินทร์เนาะ โอ้ทำสวยมากนะครับนี่คันนู้นนะครับคันที่ผมว่าถ้อยเสียระเบิดระเบิดนะครับ เดี๋ยวเขาแต่งมาเต็มเลยนะครับอันนี้ก็แต่งมาเต็มอันนี้อะไรนี่อีซูอะไรนะครับนี่ อีซูอะไรนี่ ล็อกกี้ อันนี้ล็อกกี้195เนาะล็อกกี้195ของเราชุดนี้เป็น195หมด แต่ว่าคันนั้น210เป็นปะสีชมพูเลย สีม่วงๆอ่ะ210เป็นฮีโน่นะครับ ก่อนที่จะซื้อรถนะ พี่น้องที่จะซื้อรถดำนะครับต้องรู้ก่อนนะว่าไอ้110นะ110มันรุ่นเก่าแล้วนะครับมันลากไม่เก่งแล้ว ก็ต้องบอกว่า195ขึ้นไปนะครับถึงจะโอเคนะครับ อันนี้ก็ถ้าแมคโคร พี่ก็ต้องซื้อ ไอ้200ขึ้นนะ200ขึ้นนะครับหรือว่า175ขึ้น โอเคอยู่นะครับ ตอนนี้เราสัมภาษณ์ช่างแดงกันให้พี่น้องได้เป็นความรู้ นะครับบรรทัดฐานหน่อยว่าการที่จะซื้อรถดำเราต้อง ถ้าอยากจะไม่ซื้อบ่อยเราก็ต้องเลือกให้มันได้มาตรฐานเลยนะครับคือตัวนี้195ขึ้นนะครับ ทีมงาน รถแมคโครของเรานะครับตอนนี้กำลังทำกับข้าวกับน้ำกันอยู่นะครับ ฝากไปถึงเมียบ่ ฝากยังไปถึงเมียบ่
โอ้ครับ
บ่
กินหอบคือเราละ
<laughs> คิดถึงเมียคือเก่าเด้อแต่ว่าเมียกะนี่เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อนะครับการมาหาเงินหาทองไม่ใช่ธรรมดานะ อย่างที่เมื่อวานนี้ผมไปสอบถามคนที่เขา มีรถเกี่ยวเนาะเขาซื้อรถเกี่ยวกันคันละ3 ล้านเนาะ2 ล้าน 5 3 ล้านเขาบอกว่าฤดูนี้นะถ้าเป็นภาคอีสานเขาจะจอด เงินค่าความเสี่ยงของรถเกี่ยวมันจะเยอะนะช่างนะ มันเยอะมันจอดเฉยๆถ้าภาคอีสานนะแต่ว่าจะเป็นภาคกลางเข้าไปนี่ ภาคกลางลงไปนี่เขาจะได้เกี่ยวทุกเดือนเขาจะมีข้าวลั่นๆกันทุกเดือนเขาบอกรถเกี่ยวดี รถแมคโครไม่ค่อยมีงานแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นภาคอีสานนี่รถแมคโครจะดีกว่านะจะดีกว่าจะมีงานจะไม่ค่อยได้จอดแล้วก็ราคาก็ไม่สูงเท่ารถเกี่ยวเท่าไหร่นะถ้าเป็นรถมือสองนะครับ อันนี้ช่างเขา ทีมงานกำลังทำกับข้าวนะ ลูกเมียใช้เงินก็ดูนะดูนะ
ดูการหาเงินนะ
ดูการหาเงินหาทองนะนี่วันนี้เรามา สอบถามว่าทำไม รถดำต้องใช้รุ่น195ขึ้น195ขึ้นก็เพราะว่าเวลาไปทำงานขนงานขนดินขนอะไรมันจะได้ขนได้ดีนะครับทุกสถานการณ์นะ ใช่ไหมช่างใช่ไหม ต้องอย่างนี้เนาะนะครับถ้าสมมุติว่าพี่น้องจะซื้อรถนะหรือว่าเถ้าแก่ใหม่นะครับ ก็ฟังไว้นะรถดำต้อง195ขึ้น นิยมมากๆก็ไอ้ล็อกกี้นี่แหละเนาะ ไอ้ล็อกกี้นี่ <laughs> ดังอีหลีนะ แต่งเต็มๆก็ล็อกกี้นี่เลยฮะ ล็อกกี้เป็นของอะไรนะ ล็อกกี้เป็นของอะไรเป็นของยี่ห้ออะไร ล็อกกี้เป็นของอีซูซูนะ ถ้าลองล็อกกี้ลงมาหน่อยก็ไอ้นี่แหละไอฮีโน่อะไรนี่แหละครับ ลองเถ้าแก่ใหม่นะรถแมคโครก็ต้องร้อยเท่าไหร่ขึ้นนะรถแมคโครนี่
เราไม่เล่นกัน120
ต้อง120ขึ้นเนาะ
3กว่าเนี่ย
รถแมคโครก็ต้อง120ขึ้นนะครับนะถึงไอ้นู่นน่ะไอ้ใหญ่ๆเลยนะโกปิโก้ใหญ่เลย200กว่านู่นวะ
ย้ายลำบาก
มันย้ายลำบาก <laughs> อันนี้ใช้ตัวนี้ย้ายได้นะครับตัวนี้ย้ายได้นะครับก่อนที่จะซื้อรถนะเถ้าแก่ใหม่ นะครับเรามาสอบถามให้ได้รู้แล้วนะครับก็คิดลงทุนก็คิดเองนะครับเพราะว่าลงทุนเยอะพวกนี้นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับสวัสดีครับ